อ่า ครับผม ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้เจอกันอีกคลิปนะครับ คลิปที่สองเนาะ ก็จะมาคุยกันเรื่องรอกนะครับ เรื่องรอกตกปลาเนาะ ก็มีเพื่อนที่เขามารับชม YouTube ช่องของผมนะครับ ก็สอบถามเรื่องรอกตกปลานะครับ อ่า เกี่ยวกับรอกตีเหยื่อปลอมประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ารอกที่ผมเอามาให้เบิ่งนี่คือผมเอามาเปรียบเทียบซื่อนะครับ ว่ารอกตัวนั้นตัวนี้ดีไหมสินะ ต้องอัปเกรดบ่หรือว่าต้องใช้งานจั่งใดหยังประมาณนี้นะครับ เพิ่นบ่มั่นใจนะครับบ่มั่นใจในตัวรอกนะ ก็คือย้านว่ามันสิบ่ทนนะครับ รอกนะครับคันสิเว้าความทนความบ่ทนเนี่ย มันอยู่ที่การใช้งานนะครับ อยู่ที่ตัวของเจ้าของรอกนะ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ เอาง่ายๆถ้าคุณใช้งานแบบทะนุถนอม รอกของคุณก็จะอยู่ได้โดนนะครับ คุณซื้อมาตัวหนึ่งรอกสมมุตินะครับ รอกตัวละหมื่นนะ เอาแบบดีๆไปเลยหมื่นหมื่นกว่าสองหมื่นเนี่ย ถ้าคุณใช้งานไม่เป็น มันก็ส่ำก้อนอลูมิเนียมก้อนหนึ่งนะครับ เท่ากับก้อนอลูมิเนียมหนึ่งก้อนนะก้อนอลูมิเนียมหมายความว่าไงหมายความว่าคุณบ่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับ ไม่สามารถอ่าสิว่าจั่งใดล่ะ ใช้ประสิทธิภาพของรอกได้อย่างเต็มที่นะครับ เอาง่ายๆก็คือซื้อมาส่ำซื้อก้อนอลูมิเนียมมาก้อนหนึ่งนะครับอ่าพอได้อ้างพอได้อวดนะ ประมาณนั้นอ่าการใช้งานก็คือ คุณไม่รู้ประสิทธิภาพของมันว่ามันใช้งานยังไง คุณไม่รู้ประโยชน์ของมันว่าประโยชน์ของมันใช้แบบไหนนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าคุณเรียนรู้และเข้าใจในรอกของคุณนะครับ รอกของคุณก็จะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะเปรียบเทียบอีกนะครับ บางคนซื้อรอกมาตัวนึงตัวละห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท แต่ว่าเป็นหยังรอกเขาคือใช้งานได้โดน เป็นหยังรอกเขาคือทนนะครับ เพราะว่าเจ้าของรอกนะครับ เขามีความเพียรนะครับ ก็คือความเพียรภาษาอีสานก็คือ เขามีความทะนุถนอมนะครับ ความเพียรคือความทะนุถนอมเนี่ยครับทะนุถนอมรอกใส่รอกอย่างเข้าใจ ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะซื้อรอกตัวนี้มานะครับ ก่อนที่จะซื้อรอกตัวนี้มาอ่าพอซื้อมาแล้วก็เอาทำความเข้าใจกับรอกนะครับ ศึกษาหาข้อมูลนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้รอกราคาแค่นั้นแหละใช้งานได้โดนนะครับก็ยังเปรียบเทียบว่ารอกตัวละหมื่นกับรอกตัวละห้าร้อยครับนั่นแหละก็อันนี้เว้าสู่กันฟังนะครับ มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆบ่ได้บ่ได้ว่าเปรียบเทียบจั่งใดล่ะ ก็ยังเว้าเว้าใส่หยังประมาณนี้บ่แม่นนะครับ ก็คืออันนี้เว้าเว้าเว้าสู่ฟังครับเว้าให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ ฟังว่า อ่าถึงน้องจะซื้อรอกมาตัวละหลายพันตัวละเป็นหมื่น ถ้าน้องไม่ทำความเข้าใจกับรอกของน้องรอกของน้องก็ไม่ต่างอะไรจากก้อนอลูมิเนียมหนึ่งก้อนนะครับ อ่า นะน้องต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับ ศึกษาหาข้อมูล เบิ่ง หาข้อมูลเบิ่งนะครับ เราอยากรู้ว่ารอกแบบเนี้ย เอามาตกปลาจั่งใดแหน่เราก็ไปอ่า ไปเบิ่งนะครับ เปิดซุมื้อนี้ YouTube เปิดกว้างครับผม อยากรู้อะไรถาม YouTube นะครับ พอๆ Google นั่นแหละ ก็อย่างผมเหมือนกัน รอกบางตัวเนี่ย ผมได้มา ผมบ่รู้ว่า เอ๊ะรอกตัวเนี้ย มันคือรอกอิหยัง หรือว่า เขาเจ้าเอาไปตกปลาอิหยังนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลเบิ่งนะครับ ก็ เราก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้นะครับ นะ ก็เว้าสู่กันกันฟังนะครับ ก็มีน้องๆอะครับ คือจั่งมื้อนี้ผมพา เด็กน้อยสองคนไปตกปลาผมก็สอนเทคนิคต่างๆ สอนวิธีการใส่รอกนะครับ บางครั้งเด็กก็คือเด็กเนาะเด็กเราสอนอย่างหนึ่งเขาก็ทำอีกอย่างหนึ่ง ทำแบบตรงข้าม เราบอกอย่างเขาก็ทำอย่าง ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่อย่างน้อยๆมันก็ยังดีนะครับ ดีกว่าที่เขาจะไปหมกมุ่น อ่ากับสิ่งที่มันไม่ดี หมกมุ่นกับ เรื่องไร้สาระนะครับ ตกปลาผมว่ามีประโยชน์นะ ตกปลา ทำให้ สมองอ่ะมันได้คิดได้พัฒนาการนะครับ ถ้าทำอย่างอื่น นั่งหมกมุ่นอยู่เนี่ย หน้าจอ ก็บ่มีประโยชน์อิหยังนะครับ สมองบ่พัฒนาครับ นะ อีกอย่างหนึ่งการตกปลาคือ ทำให้เรารู้จักการใช้ชีวิตนะครับ อย่างน้อยๆอ่ะคุณก็ตกปลาเป็น คุณก็สามารถ ฟังได้เลยหาอาหารได้นะครับ คุณไม่มีตังค์คุณมีคันเบ็ด คุณมีเหยื่อ คุณไปตกปลาคุณได้กับข้าวนะ แต่ถ้าเกิดคุณตกปลาไม่เป็นเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย มื้อมื้อหนึ่ง อ่านั่งรอคนมาป้อนอย่างเดียวเนี่ย มันมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับ เอาโอเค อันนี้เว้าสู่กันฟังนะ เรื่องรอก เปรียบเทียบเรื่องรอกนะครับ คุยกันเรื่องรอก คุยเรื่องตกปลาเนาะบ่ได้คุยแบบนี้โดนแล้ว ก็มื้อนี้ก็คุยนะครับ ก็บ่มีหยัง เอาส่ำนี้ละพี่น้อง มันไร้สาระเนาะ โอเคครับผม ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็คือสิสองคลิปแค่นี้แหละครับ โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ